สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเรื่องอยู่นะครับผมมิสเตอร์บูมครับ
ผมมิโซครับ
วันนี้พวกเราสองคนยืนอยู่ที่หน้าไซต์ก่อสร้างของโครงการ KnightsBridge The Ocean ศรีราชาจาก Origin Property นะครับผม
คุณผู้ชมโครงการนี้เราเคยพาคุณผู้ชมไปดูโครงการเขาพาไปรีวิวเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ตอนที่สำนักงานขายเพิ่งเปิดใหม่ๆ
ใช่ ครับ
แต่ตอนนี้จะเป็นตอนพิเศษคุณผู้ชม คือนานๆทีเจ้าของโครงการเขาจะให้เราเข้ามาดูตึกที่กำลังก่อสร้าง
อืม
ตอนนี้เราเลยจะพาคุณผู้ชมไปเดินดูว่าสภาพงานของเขาที่เขากำลังก่อสร้างอยู่มันเป็นยังไง
ใช่
แล้วคุณภาพหรือวัสดุอะไรต่างๆที่เขาทำมันเป็นยังไงของจริงมันเป็นยังไงบ้างเราพาคุณผู้ชมไปดูกันครับ
ครับ ครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชมโครงการที่เราจะไปดูกันในวันนี้คือคอนโด KnightsBridge The Ocean ศรีราชาจาก Origin Property ครับ โครงการนี้มีที่ตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทบริเวณระหว่างตัวเมืองศรีราชากับแหลมฉบังนะครับห่างจากโรบินสันศรีราชาไประยะทางประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร ลักษณะของโครงการเป็นคอนโด high-rise สูง สามสิบหก ชั้นจำนวน หนึ่ง อาคารนะครับมีจำนวนยูนิตทั้งหมด เจ็ดร้อยยี่สิบสอง ยูนิต แล้วก็ตั้งอยู่บนเนื้อที่ดินขนาดประมาณ สี่ ไร่ ตัวโครงการนี้เราเคยพาคุณผู้ชมไปดูสำนักงานขายของเขามาแล้วนะครับแล้วก็รวมถึงห้องตัวอย่างด้วย ส่วนในปัจจุบันโครงการดำเนินงานก่อสร้างมาพอสมควรแล้วครับซึ่งก่อนที่เราจะไปเดินอัปเดตดูความคืบหน้าของตัวโครงการที่ไซต์งานของจริงเนี่ยเราจะย้อนกลับไปดูรายละเอียดของตัวโครงการที่พี่โอเคยเล่าให้ฟังไว้ในตอนที่แล้วนะฮะเพื่อให้เราเข้าใจภาพรวมของตัวโครงการกันก่อนครับไปชมกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เรายืนอยู่ที่โมเดลของโครงการนะครับตัวโครงการเนี่ยอยู่ติดกับถนนสุขุมวิทเลยนะฮะ ด้านฝั่งทางนู้นเนี่ยจะเป็นทะเลนะครับที่ศรีราชาเนี่ยที่มันจะเป็นรูปแบบที่เป็นเนินเป็นฮิลมีภูเขามีอะไรพวกนี้นะฮะดังนั้นเนี่ยจุดที่ตัวโครงการก็ตั้งอยู่เนี่ยจะอยู่บนที่สูงเป็นเนินนะครับฝั่งทางนี้เนี่ยของตึกเนี่ยเวลาหันออกไปทางนู้นครับทางด้านนู้นจะเป็นทะเลล้วนๆเห็นเป็นทะเลเลยนะครับแล้วก็ ตัวรูปแบบตึกเขาออกแบบมาเป็นตัว L มีจำนวนอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบสอง ยูนิตครับ อยู่บนเนื้อที่ประมาณ สี่ ไร่นะครับ รูปแบบตึกที่ออกมาเป็นตัว L เนี่ย เวลาเราอยู่บนถนนสุขุมวิทเนี่ย เวลามองมาที่ตัวตึกจะดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไร เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเอา Facility ทั้งหมดเนี่ยมาซ่อนไว้ทางด้านนี้ ซึ่งจะทำให้การใช้งานดู private กว่า ทางด้านนี้เนี่ยที่จะเป็นตัว Facility เนี่ยก็จะเป็น Facility หลักเลยนะ ก็จะมีสวน มีสนามพัตต์กอล์ฟ มีอะไรต่างๆ ซึ่งให้ลูกบ้านเอาไว้ใช้งานตรงนี้ ซึ่งมันจะไม่มี traffic จากภายนอกมากวนเลยนะ เพราะตัวตึกมันจะบังอยู่นะครับ ส่วนตัวตึกทางฝั่งนี้เวลามองออกไปนอกจากเห็น Facility ของตัวเองแล้วเนี่ย ก็จะเห็นส่วนของภูเขาวิวภูเขาทางด้านนี้ ส่วนตึกเป็นตัว L หางตัว L ที่โผล่มาทางด้านนี้ เวลามองไปทางด้านนู้นก็จะเห็นวิวภูเขาเช่นเดียวกัน เพราะทางด้านนู้นมันเป็นมันเป็นภูเขาอยู่นะครับ รูปแบบของเขาเนี่ยเขาจัดตึกออกมาโดยเน้น Facility ที่ค่อนข้างที่จะออกแบบมาพิเศษสำหรับคน ที่อยู่อาศัยโดยเฉพาะที่เป็นคนญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งตัวโครงการเนี่ยเขาจะจัดออกมาเนี่ยก็จะเป็นมาตรฐานนะคุณผู้ชมก็จะมีจอดรถได้ประมาณสัก สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ชั้น G ก็จะมีร้านค้านะครับ แล้วก็จะมีตัวล็อบบี้ส่วน drop off อะไรต่างๆ ที่คอยดูแลลูกบ้านนะครับ ที่นี่เนี่ย จะมี Facility เนี่ยกระจายกระจายกันอยู่ในหลายชั้นนะครับ ตัว Facility ชั้นหนึ่งเนี่ยที่เห็นเป็นสวนอยู่ก็เป็นสวนธรรมดานะครับไม่ได้มีอะไรมาก แต่ที่ชั้นสี่เนี่ยจะเป็น Facility ที่ค่อนข้างที่จะจัดมาค่อนข้างที่จะเยอะ ก็จะได้สระว่ายน้ำรูปตัว L ซึ่งแยกสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่สามารถว่ายเล่นได้นะครับ ส่วนชั้นสี่เนี่ยจะมีอย่างอื่นด้วย ก็จะมีห้อง laundry นะครับ มี golf simulator คือเป็นห้องซ้อมกอล์ฟขนาดใหญ่ไว้ให้ลูกบ้านซ้อมกอล์ฟอะไรพวกนี้ได้ มี multi-purpose room นะครับ แล้วก็มี kids club ครับเป็นห้องสำหรับเด็กอ่อนนะครับ ส่วนที่คุณผู้ชมเห็นเป็น stack stack นะครับ แล้วก็จัดเป็นเขียวๆเนี่ยเป็นพื้นที่สีเขียว แต่ไม่ได้ออกแบบมาเป็น facility ให้ลูกบ้านออกมาใช้อะไรพวกนี้ เพราะว่าเขาจัดชั้นบนสุด สอง ชั้น คือชั้น สามสิบห้า สามสิบหก เป็น facility ลอยฟ้าอยู่แล้ว ซึ่งชั้น สามสิบห้า เนี่ยมันจะเป็นห้อง tatami room นะครับ คือเป็นห้องสำหรับแบบออกจัดแบบแนวเซนๆหน่อยให้ลูกค้าที่เป็นแบบญี่ปุ่นเป็นอะไรพวกนี้เข้ามานั่งเล่นมาอะไรพวกนี้ได้ แล้วตรงนั้นเนี่ยก็จะมีสระว่ายน้ำเป็น lap pool ความยาวประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เมตร เอาไว้ให้ลูกบ้านสามารถว่ายน้ำแล้วก็ชมวิวได้ด้วย ส่วนชั้นข้างบนเนี่ยก็จะมีตัวฟิตเนสนะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวฟิตเนสเป็น sky fitness สำหรับเล่นแล้วก็สามารถรับวิวอะไรพวกนี้ได้ อันนี้ก็จะเป็น อ่า facility คร่าวๆ ที่เราเห็นเป็น physical นะครับ แต่จริงๆอ่ะมันมีส่วนอื่นๆ ที่ซ่อนเอาไว้อยู่ในตัวโครงการนี้ด้วย อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมนะครับ คือมันออกแบบมาให้คนญี่ปุ่นอยู่สบาย ดังนั้นสิ่งที่เขามีอ่ะจะมีอะไรหลายอย่างที่เอื้อต่อต่อต่อการใช้งานของคนพวกนี้ อย่างเช่น เรื่องของตัวอินเทอร์เน็ต ระบบ High Speed Internet นะครับซึ่งก็จะมีให้ในทุกๆห้องนะครับ แล้วก็จะมีตัวเรียกว่าเคเบิลทีวีที่เป็นช่องรวมช่องญี่ปุ่นนะครับ ให้คนญี่ปุ่นเอาไว้ดูนะครับ มีเอเจนซี่ที่เป็นคนญี่ปุ่นมาคอยดูแลเรื่องของการปล่อยเช่าดูแลซื้อขายอะไรพวกนี้นะครับ มี service room service แบบโรงแรมที่คอยดูแลทำความสะอาดซักผ้าอะไรต่างๆ พวกนี้ให้นะครับ แล้วก็มีเรื่องของบริการอาหารอะไรต่างๆ ซึ่งจะทำให้ลูกบ้านเนี่ยเขาสะดวกสบายมากขึ้นในการใช้งาน นอกจากนี้รูปแบบของการออกแบบภายในห้องหลายๆอย่างเนี่ยยังออกแบบมาเพื่อให้คนญี่ปุ่นเขาคุ้นชินอะว่าเออเขาใช้งานในห้องของเขาที่บ้านเขาเป็นยังไงที่นี่เขาจะออกแบบมาแบบไม่ให้มันหนีกันมาก คุณผู้ชมครับตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้าไซต์งานก่อสร้างซึ่งงานรับเหมาก่อสร้างตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของการทำโครงสร้างซึ่งตอนนี้ได้ผู้รับเหมาเป็น
ครับผม อืม
พรพระนครนะคุณผู้ชม
อืม
เขาเริ่มทำมาประมาณเกือบเกือบจะปีนึงแล้ว
ครับ
แต่ตึกนี้ทำมาเกือบเกือบจะปีนึงทำไปยี่สิบชั้น
อ่า ทั้งหมด สามสิบหก ชั้น ทำไปแล้วยี่สิบ
ใช่
นะฮะ
ใช่ซึ่งอีกไม่ถึงปีตึกนี้ก็จะเสร็จถึงชั้นบนสุดละ
ครับ
นะครับส่วนตอนนี้ข้างในอ่ะปกติเขาจะไม่ให้คนนอกทั่วไปเดินเข้าไปดู
อืม
เพราะว่างานก่อสร้างข้างในอ่ะแน่นอนอยู่แล้วว่ามันอาจจะมีพวกอันตรายอันตรายอะไรต่างๆหรือไม่ความไม่เรียบร้อยอะไรต่างๆซึ่งเขาไม่ให้คนนอกเข้าไปดูแล้วแต่วันนี้เราสองคนจะแอบพาคุณผู้ชมเดินเข้าไปดูว่า
ครับ พวกเราต้องใส่เกราะไหมพี่
เราใส่แค่หมวกก็พอ
อืม
แอบพาคุณผู้ชมเข้าไปดูว่างานข้างในที่เขาทำอ่ะตอนนี้อัปเดตไปถึงไหนแล้วครับ
ไป ไปกันดีกว่านะฮะ คิดซะว่าวันนี้มาเดินเล่นนะครับ
อืม คุณผู้ชมเวลาเรามาเดินไซต์งานก่อสร้างเนี่ยไม่ใช่ว่าเรามาดุยดุยเดินเข้ามาดูเฉยๆได้นะคุณผู้ชมต้องขออนุญาตเขาก่อนเพราะมันจะมีโซนที่คนทั่วไปเดินเข้ามาดูได้กับโซนที่เขาไม่ให้คนเข้าไปเลยเพราะมันมีความอันตรายอยู่
อืม ครับ อืม ครับ อืม
แต่ปกติเวลาเดินเข้ามาก็ต้องใส่พวกอุปกรณ์ safety อะไรพวกนี้ด้วยครับคุณผู้ชม
ใช่ อืม แล้วก็ส่วนนี้นะฮะ คุณผู้ชมเวลาเราเดินเข้ามาปุ๊บ ทางที่เราเดินเข้ามาเนี่ยจริงๆคือถนนทางเข้านะครับผม พอเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ย ส่วนแรกที่เราคอยต้อนรับเราอยู่เนี่ย ตรงที่เราเห็นเป็นก้อนใหญ่ๆตรงนี้คือส่วนของล็อบบี้นะครับผม
ใช่ ซึ่งงานโครงสร้างจริงๆอ่ะด้านล่างเขาทำไปเสร็จแล้วแต่เขายังไม่ตกแต่งยังไม่ทำอะไรทั้งสิ้น
อืม ใช่
รอจนขึ้นงานโครงสร้างจนจบแล้วค่อยๆมาไล่ตกแต่งตั้งแต่ชั้นล่างขึ้นเป็นชั้นบน
อืม ครับผม
เป็นมาตรฐานอยู่แล้วคุณผู้ชม
อืม
จะบอกคุณผู้ชมว่า ชั้นหนึ่งที่จะเป็นส่วนเรียกว่า Facility ของลูกบ้านแล้วกันนะ
ครับ
ซึ่งด้านหน้าเราจะเห็นเนี่ยจะเห็นเป็นล็อบบี้ส่วนด้านหลังล็อบบี้ไปเนี่ยมันจะเป็นสวน
อืม อ่าใช่
ซึ่ง Facility ของที่นี่อย่างที่ผมเคยเล่าให้คุณผู้ชมฟังคือ มันจะอยู่ด้านหลังตึกหมดเลยเพราะว่าด้านหน้าตึกเนี่ยเขาจะทำให้มันเกิด
ครับ
privacy ไง
อืม
ใช้ตัวตึกเป็นตัวบัง facility ไว้
ใช่ ซึ่งบริเวณชั้น G เนี่ย อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย ตรงนี้คือมันจะได้ระยะความสูงของพื้นถึงฝ้าแบบปริมาตรเป็นสองเท่านะฮะเขาจะทำเป็น
อืม
double volume เกือบหมดเลยนะครับผม
ใช่ครับแล้วส่วนจอดรถเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่ชั้นหนึ่งขึ้นไปจนถึงชั้นสาม
อืม
ชั้นสี่จะเป็นชั้นที่เริ่มต้นทำ facility แล้ว
ใช่ แล้วก็มีห้องพักอาศัยด้วย
ซึ่ง ใช่ซึ่ง facility ที่ชั้นสี่จะเป็นยังไงคืบหน้าไปถึงไหนทำแล้วเห็นวิวเป็นยังไง
อืม
เราพาคุณผู้ชมไปดูกันดีกว่าครับ
ครับ คุณผู้ชมการไปชั้นสี่เนี่ยนะฮะ เราต้องเดินขึ้นไปนะครับต้องใช้แรงกันนิดนึง
อืม
เพราะว่าตอนนี้ลิฟต์มันยังไม่เสร็จใช่ไหม
อืม
เราก็ต้องเดินขึ้นไปก่อน มันจะมีลิฟต์ก่อสร้าง แต่ว่าลิฟต์ก่อสร้างเนี่ย เขาจะไป เขาเริ่มจากชั้นล่างแล้วเขาไปชั้นเจ็ดเลยเขาไม่จอดชั้นสี่นะฮะ
โอเค ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสี่กัน
ซึ่งอะไรต่างๆมันอยู่ชั้นสี่ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน คุณผู้ชมการขึ้นไปที่ชั้นสี่เนี่ยนะฮะเราต้องเดินบันไดเอานะคือตอนนี้ลิฟต์มันยังไม่เสร็จใช่ไหมลิฟต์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 ที่เขาใช้งานกันจริงๆอ่ะมันก็จะมีแต่บันไดพวกลิฟต์ขนของอะไรพวกนี้ก็มันไม่จอดชั้นสี่มันไปจอดชั้นเจ็ดเลยนะฮะคุณผู้ชมซึ่งอะไรต่างๆที่เราจะพาไปดูเนี่ยมันอยู่ชั้นสี่หมดเดี๋ยวเราพาไปดูกัน
อืม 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 ไปไปดูกัน คุณผู้ชมครับพื้นที่ชั้นสี่อ่ะจะเป็นพื้นที่ที่เป็น main facility ที่สำคัญของตัวโครงการ
ใช่แล้วครับ
อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมว่าตัวตึกเนี่ยเขาจะเป็นตึกที่เห็นวิวสองด้าน
ครับ
ด้านฝั่งหน้าโครงการจะมองเห็นวิวทะเล
อืม
ส่วนด้านฝั่งด้านหลังโครงการจะมองเห็นวิวภูเขา
ครับตรงที่เรายืนอยู่นี่คือด้านหลังนะฮะภูเขาอยู่นู่น
ใช่ วิธีการออกแบบ Facility ของเขาก็คือเขาออกแบบตัวตึกให้โอบล้อมตัว Facility ส่วนกลางพวกนี้
ครับ
ดังนั้นคนที่อยู่ทางด้านถนนหรือคนที่อยู่ด้านนอกโครงการจะมองไม่เห็นเลยว่าด้านในตึกมี
อืม
Facility อะไร
ครับ
ซึ่งมันจะสร้าง Privacy ให้กับตัวโครงการนะครับ
อืม
ตรงจุดที่เรายืนอยู่นี้
ใช่
คือเป็น deck ส่วนหนึ่งของ deck นะ
ครับ
ของสระว่ายน้ำ
อืม
ซึ่งอันนี้ มันเดินลงมาจาก จากระเบียงของห้อง duplex ได้เลยสมมุติว่าเราเป็นเจ้าของห้อง
อืม
duplex ที่อยู่ที่ชั้นสี่นี้เราสามารถเปิดระเบียงแล้วก็เดินลงมาที่ deck ตรงนี้ได้
ใช่ซึ่งมันก็จะมีเป็นแบบ quick access สามารถเดินลงมาตรงนี้ได้ง่ายแล้วเดินลงสระตรงนี้ได้เลยนะครับ
อ่า ใช่แล้วจุดเดินลงสระคุณผู้ชมนี่คือบันไดเดินลงสระเราก็สามารถเดินลงสระ
พี่รู้ได้ไงว่ามันเป็นบันไดเดินลงสระ
ก็เขาทำเป็นบันไดอะ
อ๋อ
แล้วก็คุณผู้ชมจะเห็นว่าเขาปั้น landscape ของตัวสระว่ายน้ำนี้แปลกก็คือเขาจะทำออกแนวรีสอร์ทคุณผู้ชมคือตัวสระจะเป็นสระแบบ
ครับ
freeform ไล่ไปเรื่อยๆไปจนถึงทางด้านนู้นเลย
อืม ใช่
แล้วแต่ละส่วนก็จะมีเหมือนเป็นเกาะกลางซึ่งทำเป็นสวนเป็น
อืม
deck ให้เวลาเราว่ายน้ำแล้วมีต้นมงต้นไม้อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
คือตัวตัวที่ดินของที่เนี่ยคุณผู้ชมมันตั้งสี่ไร่กว่านะฮะดังนั้นตัวตึกมันก็ดีไซน์ออกมาได้ขนาดใหญ่พอสมควรนะครับก็เรียกได้ว่าเอ่อเหมาะสมกับจำนวนยูนิตแหละนะครับผม
อืม ใช่แล้วที่สำคัญคุณผู้ชมตอนที่เรายืนอยู่นี้เป็นช่วงบ่าย
อืม
พระอาทิตย์จะอ้อมไปทางนู้นดังนั้นฝั่งที่เป็นสระเนี่ยจะได้ร่มเงาแบบที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้เลย
ครับ ใช่แล้วเราจะสามารถมองเห็นวิวซึ่งเป็นสวนซึ่งจะอยู่บริเวณชั้นหนึ่งตรงนู้นได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมและ
อืม อืม
background ก็จะเป็นภูเขาแบบนี้
ใช่ซึ่งก็เป็นวิวที่โครงการเขาเลือกแล้วว่า
นะฮะ อืม
สำหรับลูกบ้านที่จะมาใช้ Facility ที่เป็น private facility
ครับ
จะได้วิวภูเขาแบบนี้แล้วก็ได้ความ
อืม
private อะไรต่างๆด้วย
ครับ
แล้วลืมบอกคุณผู้ชมไปว่า Facility ชั้นสี่อ่ะนอกจากส่วนที่เป็น deck พื้นที่นอนเล่นนั่งเล่นแล้วก็ส่วนที่เป็นสระว่ายน้ำแล้วตรงปลายทางด้านนู้นจะมี golf simulator
อื
มี kids room
มครับ
มีห้องปาร์ตี้แล้วก็มีห้อง
อืม
home theater อยู่ทางด้านนู้นรวมถึงห้อง laundry ด้วยแต่นี่ไม่ใช่ทั้งหมดของตัว Facility ของเขานะเพราะว่าเขามี
ครับ ที่อยู่บนดาดฟ้าอีกนะฮะ
ใช่ซึ่งก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งพวกสระว่ายน้ำสระแช่น้ำรวมถึงพวกฟิตเนสอะไรพวกนี้
ใช่ แต่ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เสร็จนะฮะเพราะว่ามันอยู่ชั้นสามสิบหก
ใช่ ใช่
ชั้นที่เราไปได้สูงสุดตอนนี้คือชั้นยี่สิบนะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปดูกันสักหน่อยว่าข้างบนเนี้ยวิวสวยแค่ไหนนะฮะ
แต่ก่อนจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปดูวิวพาคุณผู้ชมไปดูห้องที่เป็นห้องที่เขากำลังทำอยู่ก่อนไหม
ครับ
ว่าสภาพตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง
ไป
ไปกันเลยครับ คุณผู้ชมเราเดินอยู่ในอาคารจริงของจริงที่กำลังก่อสร้าง
ใช่แล้วครับ
คือตอนนี้ตึกเขากำลังเริ่มต้นเรียกว่าตกแต่งพวกงานรายละเอียดต่างๆที่ชั้นสี่ก่อน
อืม
ซึ่งทำให้เราจะเห็นสภาพของวัสดุหลายๆอย่างกับการจัดตกแต่งหรือการทำห้องของชั้นสี่
ครับ
ผมก็เลยถือโอกาสพาคุณผู้ชมมาดูห้องของจริงของชั้นสี่เลย
อืมครับ
ผมอยากจะให้คุณผู้ชมดูนี้ก่อน อันนี้คือพื้นส่วนของโถงทางเดิน
ทำไมฮะ โอ้พื้นนี่เขาปูด้วยลูกฟูกแบบนี้เหรอครับพี่
ไม่ใช่ครับเขาปูโปรเทคเวลาช่างเดินไปเดินมาเนี่ยจะได้ไม่เป็นรอยนะครับ
ผมล้อเล่น แม่ครับ
แล้วก็ตรงนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าเขาใส่ธรณีประตูอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะมีติดสติกเกอร์ติดอะไรเพื่อกันคนเดินเหยียบแล้วเป็นรอย
ครับ
พื้นเนี่ยมันจะอยู่พื้นในห้องเนี่ยมันจะอยู่สูงกว่าพื้นโถงทางเดินนิดหน่อย
อ่า
ซึ่งอันนี้เขาทำมาให้เป็น standard เรียบร้อยแล้วตั้งแต่โครงสร้างงานก่อสร้าง
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราจะมั่นใจได้ว่าพวกฝุ่นพวกอะไรต่างๆมันจะไม่ดันเข้าไปในห้องนะครับ
อืม
แล้วผมอยากให้คุณผู้ชมดูพื้นในห้อง พื้นในห้องเนี่ย โครงการนี้เขาใช้พื้นเป็นพื้นไวนิล
ครับ
ซึ่งพื้นไวนิลเนี่ยมันต้องการพื้นห้องที่เรียบกริบมากๆ
ก่อนที่เขาจะปูวัสดุที่เป็นไวนิลลงไปนะครับคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นเนี่ยงานมาตรฐานพื้นเนี่ยมันจะต้องถูกปรับระดับถูกทำอะไรให้เรียบเลยเพราะไม่งั้นเวลาพื้นปูพื้นไวนิลแล้วมันจะกระโดดนะครับซึ่งอันนี้เขาก็ทำงานออกมาได้ค่อนข้างจะเรียบกริบดีพอสมควรครับส่วนตรงนี้คุณผู้ชมคือส่วนของประตูประตูติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเขาจะติดติด
ใช่ อ่า
protection ก็ติดพวกกระดาษพวกฟูกติดสติ๊กเกอร์ติดอะไรไว้ไม่งั้นเดี๋ยวช่างเขาทำเป็นรอย
อืมแล้วเขาจะมีตัว digital door lock เอามาให้แล้วนะฮะ
ใช่ซึ่งก็จะหุ้มอะไรไว้ให้แบบนี้ใส่หุ้มพลาสติกอะไรไว้ให้ก็
ครับ อืม
เวลาทำเวลาอะไรต่างๆมันจะได้ไม่เป็นรอย
พอถึงเวลามาแกะออก
ใช่คืองานติดตั้งของบางอย่างทำออกมาค่อนข้างโอเคแล้วส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำถ้าคุณผู้ชมไปเปิดคลิปเก่าที่เราพาคุณผู้ชมไปดูห้องน้ำที่มันตกแต่งเรียบร้อยแล้วจะเห็นว่าเขาให้ความสำคัญกับห้องน้ำมากก็คือให้พื้นที่ห้องน้ำเยอะ
อืม ครับ
ห้องน้ำอันนี้ก็ปูกระเบื้องอะไรมาทั้งห้องแล้วติดโถสุขภัณฑ์แล้วแต่ยังไม่ใส่อ่างยังไม่ใส่ก๊อกยังไม่ใส่เคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าอะไร
อืม อืม
ทั้งหมดนะครับเพราะว่ามันต้องการใส่เป็นครั้งสุดท้ายเป็นตอนช็อตสุดท้ายเลยเพราะว่าใส่เสร็จปุ๊บมันจะทำงานให้เรียบร้อยขึ้น
เละ layout ของห้องนี้นะคุณผู้ชมเวลาเราเดินเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยตรงกลางมันก็จะเป็นส่วนของ living area ใช่ไหมตรงนี้ก็ข้างหน้าเนี่ยจะเจอครัวก่อนนะฮะอันนี้เขาจะติดพวกก๊อกอะไรมาให้ดู
อืม อืม ครัว ใช่ ใช่คุณผู้ชมจะดูให้ดูงานก็คืองานติดตั้งท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งกับพวกงานที่เขาใส่เป็นพวกสายไฟอะไรต่างๆก็จะเดินจุดเป็นมาตรฐานมาให้หมดเรียบร้อยแล้วตัวพื้นก็จะ
นะครับ อืม
skimming ก็คือจะทำพื้นให้เป็นผนังเรียบๆได้ฉงได้ฉากอะไรเสร็จสรรพ
อืม
นะครับส่วนที่อยากจะให้คุณผู้ชมดูก็คือส่วนพื้นที่ที่เป็น living area ตรงนี้ คือ living area เนี่ยเขาจะวางโซฟาไว้ด้านนี้นะ
ครับ อ่า
อ่านั่งสินั่งสิครับนั่งโซฟา
นั่งครับนั่ง
นั่งโซฟาครับ
ครับ
<laughs> คือโซฟาอยู่ทางด้านนี้ส่วนทีวีอยู่ทางด้านนู้น
ใช่
ในตัวห้อง living area จะไม่มีระเบียง
อืม
เพราะว่าตัวระเบียงอ่ะมันจะถูกแยกออกไปยังห้องนอนสองห้อง
ใช่
ตรงนี้จะเป็นส่วนที่เปิดรับวิวเท่านั้นเองแต่ห้องชั้นสี่มันจะเป็นห้องที่แปลกคุณผู้ชมเพราะระเบียงสองห้องมันจะเชื่อมกัน
ครับ อืมเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูกันข้างในดีกว่านะฮะตัวห้องนอนเนี่ยจะมีอยู่สองห้องคุณผู้ชม
จะเป็นระเบียงที่ใหญ่
Master Bedroom อยู่ทางนี้นะครับฝั่งนี้จะเป็นห้องนอนเล็กนะครับประตูเนี่ยเขาก็ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ได้ติดพวกลูกบิดพวกมือจับนะครับเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยพื้นที่ห้องเนี่ยมันจะลักษณะเป็นตัว L แบบนี้นะคุณผู้ชมเตียงเนี่ยเขาจะวางเป็นเตียงสามฟุตครึ่งชิดผนังทางฝั่งนี้นะครับแล้วตำแหน่งที่ผมยืนอยู่นี้จะเป็นพวกตู้เสื้อผ้าแล้วก็จะถัดมาตรงนี้จะมีพวกโต๊ะแต่งตัวอะไรอีกนิดหน่อยนะฮะเพื่อที่จะอยู่ติดกับตัวส่วนของระเบียงตรงนี้เพราะว่าฝั่งนี้มันจะได้แสงธรรมชาตินะครับตัววัสดุที่เขาให้มาเนี่ยคุณผู้ชมก็จะเป็นอลูมิเนียมจริงๆเป็นสีดำนะอันนี้เขาติดสติ๊กเกอร์ไว้เดี๋ยวมันเป็นรอยนะครับถัดออกมาด้านนอกเนี่ยจะเป็นส่วนของระเบียงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูระเบียงจากอีกห้องนึงก่อนดีกว่านะฮะอันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับพี่โอพาไปดู master bedroom หน่อยสิครับ
คุณผู้ชม Master Bedroom อยู่อยู่ทางด้านนี้ประตูจะตรงกับห้องนอนเล็กนะ
ใช่
ซึ่งพอเปิดประตูเข้ามาปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราจะเจอคือพื้นที่ที่เป็นพื้นที่โล่งๆแบบนี้เอาไว้ให้เราจัดเตียงแล้วก็ปลายเตียงอยู่ทางด้านนู้นพื้นที่ทางด้านนี้มันเหมาะกับการทำพวกเรียกว่าโต๊ะเครื่องแป้งกับพวกตู้เสื้อผ้าอะไรต่างๆในขณะที่ห้องน้ำในห้อง Master Bedroom อันเบิ่มเลยคุณผู้ชมห้องน้ำใน Master Bedroom เขาให้ความสำคัญมาเยอะกว่าห้องน้ำที่อยู่ด้านนอกอีกนะก็คือห้องน้ำอันนี้มันจะสามารถใส่อ่างอาบน้ำอันใหญ่ๆได้ซึ่งอย่างที่บอกคุณผู้ชมอะ
อืม
ว่าที่ศรีราชามีชาวต่างชาติที่เป็นชาวญี่ปุ่นค่อนข้างที่จะเยอะซึ่งคนพวกนี้เขาติดอ่าง
ใช่
<laughs> คือห้องนอนมันควรจะมีอ่างอาบน้ำใช่แต่ของแปลกของห้องชั้นสี่ก็คือระเบียงคือเขาให้ความสำคัญกับระเบียงเยอะนะคือห้องนี้จะมีระเบียงที่ใหญ่มากคุณผู้ชมเดินออกมาเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีระเบียงอันใหญ่อย่างนี้เลยซึ่งระเบียงอันนี้จะเป็นระเบียงชมวิวแล้วก็ใช้งานได้จริงเพราะว่าพื้นที่ระเบียงมันใหญ่คอมเพรสเซอร์แอร์เขาติดไว้ข้างบนแล้วเป่าลมร้อนออกไปทางด้านนอกตรงนี้มานั่งทำเป็นจัดปาร์ตี้
ไม่มีอ่างนี่เดี๋ยวไม่ซื้อนะฮะ
deck จัดอะไรพวกนี้ก็ได้เลยคุณผู้ชมในขณะที่ตัวระเบียงผมอยากให้คุณผู้ชมดูมันจะมีพื้นที่อยู่ทางด้านนี้ด้วยไปเชื่อมกับระเบียงส่วนของห้องนอนเล็กดังนั้นเนี่ยพื้นที่ของระเบียงตรงนี้มันจะเป็นระเบียงใหญ่ที่สามารถใช้งานร่วมกันได้เลยครับอันนี้ก็จะเป็นห้องของจริงที่โครงการเขากล้าเปิดให้เราเข้ามาดูครับซึ่งสภาพงานอะไรต่างๆมันไม่ได้เนียบเรียบร้อยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่ผมก็คิดว่าคุณภาพงานก่อสร้างกับวัสดุอะไรต่างๆที่เขาให้มา มันก็ค่อนข้างที่จะโอเคตามมาตรฐานทีเดียวแต่อย่างไรก็ดีโครงการนี้คุณผู้ชมเขาทำไปจนถึงชั้นยี่สิบแล้วอยากจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปดูชั้นยี่สิบว่าวิวที่ชั้นยี่สิบมันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราตามกันไปดูครับ คุณผู้ชมความสนุกอย่างหนึ่งของการมาเดินไซต์ก่อสร้างก็คือ การขึ้นลิฟต์ก่อสร้างไปเที่ยว
มันสนุกยังไงครับพี่โอ
มันเสียวมันตื่นเต้นคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นลิฟต์ที่เราจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปดูชั้นยี่สิบ
อ่า
ซึ่งปกติเขาไม่ให้คนนอกทั่วไปเข้าหรอกเขาจะให้ทางทีมผู้รับเหมากับช่างก่อสร้างขึ้นเท่านั้น
ใช่ อืม
แต่วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปดูว่าชั้น ยี่สิบ ของที่เนี่ย ซึ่งยังไม่ใช่ชั้นสูงสุด
อืม
ตอนนี้ วิวมันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
ตามขึ้นไปเลยครับ
ไปฮะ ขึ้นลิฟต์กันฮะ นี่เป็นลิฟต์เบอร์สองนะครับ ทำไมตากล้องของเราไม่เดินตามมาสักทีเลยครับ ตามมาเลยครับ
คุณผู้ชมครับชั้น ยี่สิบ เนี่ยจะบอกคุณผู้ชมว่า
ครับ
ยังไม่ใช่ชั้นสูงสุดของตัวโครงการแต่ที่เราพาคุณผู้ชมมาชั้น
อืม
ยี่สิบ เพราะตอนนี้โครงการมันสร้างถึงแค่ชั้นนี้นะครับ
ใช่ ข้างบนนี่พื้นเขายังทำอยู่เลยนะคุณผู้ชม
ใช่จะบอกคุณผู้ชมว่าโครงการอ่ะจะมีถึง สามสิบหก ชั้น
อืม
ซึ่งที่ top floor เนี่ยเขาจะทำเป็นส่วนของ Facility ซึ่งให้ลูกบ้านอ่ะขึ้นมาใช้ฟิตเนสนั่งเล่นมีพื้นที่ชิลๆแช่น้ำอะไรต่างๆใช่ซึ่งตรงนั้นจะเป็น
อืม มีสกายเลามีเสื่อทาทามินะฮะ
value ที่สำคัญที่เขาเอาที่เขาเอาพวก Facility พวกนั้นน่ะไปไว้ที่ด้านบนเพราะเขารู้ว่าตัวตึกนี้พอสร้างเสร็จแล้ววิวมันจะสวย
อ่าเดี๋ยวพามาดูวิวกันดีกว่า
ซึ่งวิวมันจะสวยยังไงเราต้องมาดูของจริงกันครับ
ครับ
คือตอนนี้ที่ชั้น ยี่สิบ ของที่โครงการน่ะคุณผู้ชม
อืม
มันจะไม่เหมือนกับชั้น ยี่สิบ ของโครงการแถวๆนี้ทั่วไปตรงที่ว่าตัวโครงการเองอ่ะเขาตั้งอยู่บนเนิน
ครับ อืม
แล้วตัวเนินเนี่ยมันจะลาดจากแนวภูเขาด้านหลังโครงการลาดลงไปไปจนถึงตัวทะเล
ซึ่งอยู่ด้านหน้าโครงการนะครับ
ใช่ดังนั้นเวลาเราขึ้นมาที่ชั้น ยี่สิบอ่ะมันจะเทียบเท่ากับชั้น สามสิบ กว่าของโครงการทั่วไปคุณผู้ชมซึ่งมันจะมีความสูงพอสมควร
อืม เพราะว่าตรงที่เราอยู่มันเป็นเนินและตรงนู้นนะมันเป็นที่ที่ต่ำกว่านะครับ
ใช่
อืม
ส่วนวิวที่เห็นนะคุณผู้ชมด้านหน้าโครงการจะเป็นทะเลยาวเป็นพาโนรามาเลย
ครับ
ซึ่งทะเลอ่ะทางฝั่งนู้นอ่ะจะเป็นเรียกว่าทางฝั่งศรีราชาฝั่งตัวเมืองเราจะเห็นเกาะลอยเห็นหาดเห็นอะไรต่างๆที่เป็นที่เป็นหาดที่เราคุ้นตากันของศรีราชา
อืม ครับ
แต่จุดที่เป็น signature ที่คนทั่วไปไม่ค่อยเห็นก็คือวิวทางด้านนู้นซึ่งจะมีสันแนวเขาอีกอันนึงแล้วก็จะมองเห็นพวกท่าเรือแหลมฉบังซึ่งจะมีเรือเรียกว่าเป็นเรือขนส่งเรือ
อืม ครับ
เรือเรือ
เรือเดินสมุทร
เรือเดินสมุทรลำใหญ่ๆอ่ะวิ่งเข้าวิ่งออกจากทางด้านนู้นตลอดเวลาตลอดทั้งกลางวันและกลางคืนกลางวันก็จะเป็นวิวแบบหนึ่งกลางคืนเรือเขาจะเปิดไฟก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งครับคุณผู้ชม
อืม ใช่ อ่า ใช่แล้วครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นด้านหลังของตัวตึกนะฮะ มันจะเป็นวิวภูเขาคุณผู้ชม เราพามาดูอีกด้านหนึ่งกันบ้างนะครับ เวลาคุณผู้ชมมาเดินดูตรงนี้คือ เรายังเห็นท่ออยู่เลยนะ <laughs> คือเขายังไม่ได้ใส่ผนังไม่ได้ใส่พื้นอะไรก็ต้องเดินระวังพวกวัสดุอะไรต่างๆนิดนึงนะครับ
ใช่ ใช่เรียกว่าตรงนี้คือพามาดูก็เป็นชั้นที่เขายังไม่ได้กั้นผนังไม่ได้กั้นเป็นห้องอะไรนะคุณผู้ชม
อืม อ่าทางฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวด้านหลังโครงการนะฮะซึ่งจะเป็นวิวฝั่งภูเขา
ใช่ผมจะบอกงี้นะคุณผู้ชมวิวแต่ละด้านมันไม่เหมือนกันใครชอบทะเลก็ชอบทางนู้นแต่ใครที่ชอบพื้นที่ที่เป็น
อืม
privacy zone แล้วเงียบๆมันก็จะเป็นวิวฝั่งทางนี้
อืม ครับ
ซึ่งฝั่งทางนี้สิ่งที่เราจะเห็นก็คือแนวภูเขาที่โอบล้อมโครงการแบบนี้เพราะภูเขาด้านหลังโครงการมันเป็นตัวโค้งลักษณะแบบนี้แล้วก็โอบล้อมโครงการไว้ตรงกลางคุณผู้ชม
อืม อืม ดังนั้นมองไปทางไหนก็เห็นหมด
ดังนั้น ใช่เราจะเห็นภูเขาแต่ภูเขาอ่ะมันไม่ใช่ภูเขาสูงนักมันเป็นภูเขาที่เตี้ยๆทำให้เรามองเห็น
อืม
background ที่เป็นเมฆเป็นท้องฟ้าเป็นอะไรด้วย
ครับ
ซึ่งวิวทางฝั่งนี้จะได้เปรียบวิวทางด้านหน้าโครงการอย่างหนึ่งคือเรื่องของความเงียบและความสงบ
อืม
แล้วก็การันตีว่าไม่มีตึกไม่มีอะไรมาเรียกว่ามาเกิดขึ้นอยู่ใกล้ๆในระยะเวลาใกล้นี้แน่นอน
ครับ อ่า ใช่แล้วนะฮะคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นคลิปตอนพิเศษที่เราพาคุณผู้ชมมาดูโครงการระหว่างที่เขากำลังก่อสร้างอยู่นะครับ กับ KnightsBridge The Ocean ศรีราชาจาก Origin Property นะครับผมสำหรับในครั้งต่อไปนะฮะพวกเราสองคนจะพาไปดูที่ไหน หรือจะมีใครยอมให้พวกเรา
ใช่
ปีนขึ้นมาดูแบบนี้อีกนะฮะก็ต้องโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับผมวันนี้พวกเราสองคนจาก
อืม
think of living dot com ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปลงลิฟต์ก่อสร้างกันอีกดีกว่า
ไปไปไป